สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้พี่น้องวันที่ 4 กรกฎาคมพี่น้องครับนะเจอกับผมอีกแล้วพี่น้อง วันนี้มาว่าเรื่องของรากตะขาบพี่น้องนะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของชวนชมรากตะขาบ วันนี้ผมจะมาเปิดรากด้วยพี่น้องครับ เอาดินด้านบนเอามะพร้าวสับด้านบนออกพี่น้อง ผมจะ ให้แสงมัน ส่องถึงรากนะครับพี่น้องครับเพื่อให้รากมันโตเร็วๆหน่อยนะครับ บางทีเรากลบไว้นานเกินไปพี่น้องครับเดี๋ยวมันจะเน่าได้พี่น้องนะครับ วันนี้ก็จะมา เอามะพร้าวสับออกด้านบนนะครับ เพื่อให้แสงส่องลงไปหารากชวนชมของเรานะครับพี่น้องครับ สำหรับการทำชวนชมรากตะขาบพี่น้องนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างมาเทียบด้วยพี่น้องครับ โดยส่วนมากพี่น้องครับเขาจะทำกันขนาดนี้นะครับ ชวนชมนะครับประมาณกระป๋องกาแฟพี่น้อง นะครับ ไม่ต้องให้ใหญ่เท่ากระป๋องเบียร์พี่น้องครับเอาแค่นี้พอ นะครับ เขาจะทำกันแล้วนะครับพี่น้องครับเขาจะถอนขึ้นมา แล้วมา ล้างให้สะอาดนะครับเขาก็จะตัด ทำรากตะขาบครับพี่น้องครับ <coughs> และอีกวิธีหนึ่งพี่น้องครับ ประมาณขวดเนี่ย ขวดนมเปรี้ยวพี่น้อง ครับมันจะเล็กกว่าพี่น้องครับมันจะเล็กกว่ากันนะครับนี่ มันเล็กกว่า โดยส่วนตัวผมนะครับพี่น้องครับผมจะทำรากตะขาบตั้งแต่ต้นขนาดนี้เลย <coughs> นี่ครับ <coughs> แต่ไม่เกินกระป๋องกาแฟนะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนมากผมจะทำแค่นี้พี่น้องนี่ครับ รากตะขาบพี่น้อง ยังไงมันก็ต้องใช้เวลานะครับพี่น้องครับ ยกตัวอย่างเลยพี่น้องครับนี่ต้นนี้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ต้นเล็กนิดเดียวพี่น้องครับตอนนี้ต้นเขาอยู่ประมาณกระป๋องกาแฟนะครับ ผมทำรากเอาไว้พี่น้อง <coughs> รอให้รากเขาแข็งแรงก่อน ให้รากมันเส้นใหญ่ก่อน ให้รากพวกนี้มันเส้นใหญ่กว่านี้หน่อยพี่น้อง ผมก็จะถอนขึ้นมานะครับ รอให้กิ่งนี้มันโตด้วยพี่น้องครับเนี่ย กิ่งมันยังไม่โตพี่น้องนะครับ ต้นนี้นะครับพี่น้องครับถ้าเทียบแล้วก็ ไม่เกินกระป๋องกาแฟเลยพี่น้องนะครับ กระป๋องกาแฟอาจจะดูใหญ่กว่าด้วยซ้ำพี่น้องครับนะ ผมทำตั้งแต่ต้นเล็กๆพี่น้องนะครับ ทำมาไว้ครับ เพราะว่า กว่ารากมันจะใหญ่พี่น้องกว่ามันจะโตนะครับตั้งแต่เริ่มทำเลยเริ่มตัดเลยมันใช้เวลานานพี่น้องนะ3 เดือน4 เดือนนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็ <coughs> ปลูก เอาแขวนเอาขึ้นมาแขวนรอบหนึ่งแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ ผมก็ได้เอาลงปลูกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รอให้รากมันโตกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็รอกิ่งนี้พี่น้อง ก็จะมานั่งแท่นไม้สีเหมือนเดิมพี่น้องครับ รากตะขาบพี่น้อง มันใช้เวลาพี่น้องครับ <coughs> หลักๆเลยพี่น้องครับ วันนี้นะครับ จะพาพี่น้อง FC มา เปิด หน้าดินหน่อยพี่น้องนะครับ จะเอาดินด้านบนออกพี่น้องครับเอาดินเอามะพร้าวสับออกนิดนึงพี่น้องครับนะ เพื่อให้แสงมันส่องลงไปข้างล่างได้พี่น้อง นะครับ ไม้ตัวนี้ก็อ้วนนะเริ่มอ้วนแล้วพี่น้องครับนี่ล่ำบึกเลยนะครับ ผมก็จะมาเปิดแสงให้มันหน่อยพี่น้องครับหลังจากที่ ปิดเอาไว้นานแล้วพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีแดดนะครับ แดดก็แดด ไม่แรงเท่าไหร่พี่น้องมีแต่ฝนนะครับฝน ฝนตกทุกวันเลยพี่น้อง ตอนนี้เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วพี่น้องครับนี่ ฝนก็ยังตกอยู่ครับ จะตกแรงตอนกลางคืนพี่น้องตอนกลางคืน นี่พี่น้องครับ ไม้ที่เราล็อกลากไว้พี่น้องมันก็จะหักไปแบบนี้แหละครับนี่นะครับ ผมใช้วิธีล็อกรากแบบนี้พี่น้องนี่นะครับผมเคยทำให้พี่น้อง FC ดูนะครับนี่ อันนี้เป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาจะล็อกรากแล้วก็เอามาวาง ทับไปกับ รากชวนชมอย่างนี้พี่น้อง แล้วก็ไม้มันล็อกไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้ รากมันโดนไม้ เสียดสีเดี๋ยวมันจะเป็นแผลพี่น้องครับ อันนี้ผมก็จะมาเอาดินด้านบนออกพี่น้องครับนี่ เอาออกหน่อยครับ นี่เลยพี่น้องครับ ไม่เปิดก็ไม่ได้พี่น้องนะครับมันจำเป็นต้องเปิดออกมั่งนะครับเพื่อให้แสงมันลงถึงรากพี่น้องนะครับ ไม้ก็เริ่มอ้วนแล้วพี่น้องนี่ มันเป็นเพชรสองแควพี่น้องนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับนี่ พุ่มมันสวยพี่น้องครับพุ่มมันสวย แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับที่จะต้อง เอาดินด้านบนออกนะครับเอามะพร้าวสับเล็กออกพี่น้องนะครับ นี่เลยพี่น้องครับนี่ กลบเอาไว้นานแล้วพี่น้องนะครับ ถึงเวลา ต้องเปิดแสงแล้วพี่น้องครับ ผมก็จะมาออกเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นพี่น้องครับที่จะต้องเลี้ยงให้รากให้มันโตพี่น้องนะครับ รากเขาเส้นเล็กๆพี่น้อง ทำรากตะขาบไปรอบหนึ่งพี่น้องครับ แต่ว่า รากมันไม่สวยพี่น้อง ผมก็เลยตัดทิ้งไปแล้วก็มาทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพี่น้อง ชวนชมต้นนี้นะครับนี่ รากเขาจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ <coughs> หลังจากที่เรากลบเอาไว้นะครับพี่น้องครับ มันก็จะมีราก <coughs> เส้นเล็กๆพวกนี้พี่น้องนี่นะครับ รากพวกนี้ก็จะเกิดมานะครับพี่น้องครับ เนี่ย มีรอบเลยพี่น้อง <coughs> เราจะต้องมาไล่ตัดทิ้งอีกทีหนึ่งพี่น้องครับนะเพราะว่าเราจะเอาไว้เฉพาะ รากที่เราคัดเอาไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ไม้ต้นนี้ผมก็คัดรากเอาไว้แล้วนะครับพี่น้อง เราเปิดได้แล้วพี่น้องครับนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ น่าจะโอเคพี่น้องนะครับไม่ใช่หน้าร้อนพี่น้องครับ เป็นหน้าฝนนะครับมีแสงแดด ก็แสงแดดเหมือนกัน กรองแสงเอาไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาไล่ตัด รากเส้นเล็กๆพวกนี้ทิ้งไปพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ ก็หลังจากที่เราเอาดินออกไปเสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ สับใหญ่สับเล็กหรือดินปลูก ที่กลบรากเอาไว้พี่น้องนะครับ ทีนี้เราก็จะมาไล่เอามีดมาตัดราก ส่วนเกินออกไปพี่น้องครับนี่พวกนี้นะครับนี่ ไม่ใช่เอาดึงเอานะครับพี่น้องครับเราต้องใช้มีดคมๆมาตัดทิ้งไปนะครับ เราก็จะเลี้ยงเอาเฉพาะรากหลักที่เราเลือกเอาไว้พี่น้องนะครับ ต้นนี้ก็10 รากพี่น้องราก10 เส้นนะครับผมก็เลือกเอาไว้นะครับพี่น้องครับ การทำรากตะขาบพี่น้องครับมันใช้เวลานะครับแต่มาถ้ามันโตมามันจะสวยงามพี่น้องนะครับ ก็จะมีร่องรอย ที่ผมมามีดเฉือนเอาพี่น้องครับลักษณะการเฉือนนะครับพี่น้องครับนี่ เห็นไหมพี่น้องเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเกล็ดปลาที่ผมเคยบอกพี่น้อง FC ไปนะครับนี่ ผมเอาเฉพาะที่ผมอยากได้รากมันนะครับพี่น้องครับ ก็ไล่ไปเลยพี่น้องครับประมาณ6 เดือนนะครับ ตั้งแต่ เพาะเมล็ดก็เกือบปีหนึ่งพี่น้องครับก็จะได้ราก ตะขาบสวยๆ1 ต้นนะครับพี่น้องครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันใช้เวลานานมากนะครับ อันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ก็รอแค่เอามีดมาตัดรากพวกนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็จะได้รากตะขาบแล้วนะครับพี่น้องครับผมก็จะเปิดแสงไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตอนเย็นก็จะเอาน้ำมารดนะครับ จะเปิดแสง ให้แสงมันลงหารากหน่อยพี่น้องรากมันจะได้อ้วนนะครับพี่น้องครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ หลานชายก็มาอีกแล้ว <laughs> วันศุกร์พี่น้องครับต้องส่งตัวไปโรงพยาบาล แถวพญาไทพี่น้องนะครับ วันนี้ ไปนพรัตน์ นะครับผมนพรัตน์ไม่มีเครื่องมือ ที่ทันสมัยเพียงพอพี่น้องนะครับ ก็เลยต้องไปหาโรงพยาบาลเฉพาะทางเฉพาะ เด็กนะครับ เขาก็มาแล้วพี่น้องครับก่อนจากกันพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับดีครับ
อ่ะ สวัสดีดีๆ
สวัสดีเกมั
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับ
<laughs> ด้านในช่องปากเขามันบวมพี่น้องครับ หมองดให้กินขนมพี่น้องนะครับ ก็ไปหาหมอก็ง่ายหน่อยพี่น้องครับนะไม่งอแงเท่าไหร่พี่น้องนะครับ ก็ลาไปก่อนพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
บ๊ายบายนะ
ลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนคร
เอายกมือัลูกสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ